สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ และวันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ใครที่มีผิวหมองคล้ำผิวหน้าไม่ขาวกระจ่างใสและก็มีผิวแห้งกร้าน บอกเลยนะคะว่าสูตรนี้มาร์คทิ้งไว้ข้ามคืนค่ะ ผิวเราก็จะเนียนนุ่มและผิวขาวกระจ่างใสขึ้นมาทันทีเลยค่ะและสำหรับสูตรนี้นะคะ ถ้าทำเป็นประจำทำอย่างต่อเนื่องนะคะ เขาจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำได้ด้วยค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
สำหรับส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นน้ำผึ้งนะคะ เพราะว่าน้ำผึ้งเป็นอาหารผิวชั้นดีที่ช่วยบำรุงผิวพรรณแล้วก็สร้างเสริมทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นนะคะ เขาจะช่วยเรื่องกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้น ลดการอักเสบของผิวเช่นแพ้แสงแดดหรือว่าใครที่เป็นสิวอักเสบนะคะ ชะลอการเกิดริ้วรอยของวัยนะคะ เช่นใครที่มีริ้วรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาสำหรับตัวน้ำผึ้งนะคะ เขาจะทำให้ผิวเราแข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะน้ำผึ้งหนึ่งช้อนชาค่ะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นน้ำมะนาวสดนะคะ หรือใครที่จะใช้เป็นวิตามินซีเข้มข้นก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีวิตามินซีเข้มข้นสามารถใช้เป็นน้ำมะขามเปียกก็ได้ หรือว่าเป็นผงเนื้อมะขามก็ได้นะคะ เพราะว่าผลไม้เหล่านี้นะคะ เขาจะมีกรด เอ เอช เอ หรือจะช่วยเรื่องการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะและเขามีสารต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยลดริ้วรอยก่อนวัยนะคะ แล้วก็เขายังจะช่วยเรื่องกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้แก่ผิว เพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่ผิว จะช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เราจะใช้มะนาวประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ หรือใครที่จะใช้เป็นวิตามินซีเข้มข้นก็ใช้หนึ่งช้อนชาได้เช่นกันค่ะส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นเบบี้ออยล์นะคะสำหรับตัวเบบี้ออยล์จะช่วยเรื่องเก็บกักความชุ่มชื้นให้แก่ผิวทำให้ผิวเราเนียนนุ่มขึ้น และเขายังจะช่วยเรื่องเพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่ผิวสำหรับใครที่มีริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกานะคะเบบี้ออยล์ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะต่อไปนะคะเราจะเติมเจลว่านหางจระเข้ประมาณอีกหนึ่งช้อนชานะคะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน สำหรับสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยนะคะ สามารถทำที่บ้านได้เลย
สำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถใช้มาร์คผิวหน้าก่อนนอนได้เลยนะคะ อาบน้ำล้างหน้าให้สะอาด แล้วก็นำตัวครีมอะค่ะ มามาร์คที่ผิวได้เลยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะสามารถพอกทิ้งไว้ทั้งคืนได้เลยนะคะตื่นเช้าขึ้นมาค่ะเวลาเราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะจะสังเกตได้ว่าผิวจะมีความแบบเนียนนุ่มแล้วก็เด้งผิวมีความขาวกระจ่างใสขึ้นมาทันทีเลยค่ะและสำหรับสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งได้นะคะและที่สำคัญถ้าทำอย่างต่อเนื่องทำเป็นประจำจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำได้ด้วยค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆอย่าลืมทาครีมกันแดดทุกๆวันนะคะเพื่อปกป้องผิวเราจากแสงแดดและรังสี ยู วี ต่างๆด้วยค่ะและสำหรับคลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่นายขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ